ดูท่านะคะดูท่านะคะ ซ่าขนาดไหนก็ดูเอาละกันดูท่าดูท่า ขอบตาเขาเริ่มมีขาวๆขึ้นมานะคะเหมือนกับสีเขาจะแบบ ขาวสลับดำและดำอยู่ด้านบนเขาอยู่ด้านล่าง จะเอลูกหันมาคุยกันเน่ นี่เขาก็จะใช้ขนของเขานี่ อันนี้บินขึ้นมาอีกตัวหนึ่งละนี่ ซ่านะคะ บินมาเกาะเท่าไหร่ทีอึลงมาอีก จะรอถึงอีก1 สัปดาห์ไหวเปล่าก็ไม่รู้เอาเข้าไปบินเข้าไป ดูท่าบินดูท่าบิน ดูท่าบินโดนตีกันโอ้โห นี่เดี๋ยวส่งไปประกวดแชมป์ไก่ชน เอาดูท่าดูท่าดูท่าเอาดูท่าดูท่าดูท่าบิน เดี๋ยวจะลงไปประกวดไก่ชนแล้วเนี่ยไม่ต้องเป็นไก่บ้านแล้วไม่ต้องเอาออกไข่แล้วไม่ต้องเอาไปตีกับไก่ชนเผื่อชนะ ดูท่าดูท่าดูท่า ซนจริง ดูท่าดูท่าดูท่าดูตัวนี้ดูตัวนี้ ดูท่าดูท่าดูท่ารายการไหมรายการ มา ใจเอ๋ ดูท่าใจเอ๋ มา นี่ค่ะ บินออกไปนอกกล่องแล้วบินกลับมาที่กล่องได้ด้วย บินเก่งกว่านกอีก สวัสดีตั้งชื่อสิชื่ออะไรลูก หนูชื่ออะไร ไม่บอก